สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดอยุธยาแล้วก็ตอนนี้ผมก็มาที่หมู่บ้านญี่ปุ่นครับ จะมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในอาคารนิทรรศการนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพัดญี่ปุ่นนะครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่า โยโรอิและคาบุโตะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์นะครับเป็นของไทย ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ายูเดียนะครับ เป็นแผนที่กรุงศรีอยุธยาเก่า และงดงาม ตัวนี้เป็นเรียกดารุมะแล้วก็เป็นเนี่ยครับก็เป็น ประวัตินะครับก็บอกว่าชุมชนญี่ปุ่นเป็น ในชุมชนญี่ปุ่นในอยุธยาน่าจะ มีขึ้นในสมัยพระนเรศวร วันนี้ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆอาคารนะครับ ตอนนี้ก็มีเป็นตรงนี้จะเป็น ตรงนี้เป็น รูปปั้น ออกยาเสนาพิมุขนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอาคารที่เป็นนิทรรศการของยามาดะ
สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้ ยามาดะแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ผู้ที่มีชีวิต
ครับ ก็เมื่อกี้ก็เข้าไปดู ประวัติยามาดะนะครับ แล้วก็เท้าทองกีบม้านะครับ ตรงนี้มันก็เป็นสวนที่เป็นศาลาครับแล้วก็เป็น ลานหิน นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ที่เป็นแท่น ที่เขียนว่าอนุสรณ์หมู่บ้านเดิมของชาติญี่ปุ่นในกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ภาษาไทยนะครับ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่น ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็บอกเป็นบ่อโชเซียนะครับ ก็เอาไว้ล้างมือก่อนเข้าศาลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศาล นะครับ เขาก็จะมีชื่อเขียน อวยพรไว้ด้วย แม้ว่าจะเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่การได้มาที่ทำให้ผมเห็นถึงประวัติศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นที่มีกันมาอย่างยาวนานกว่า สามร้อย ปีครับ